สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมที่ดินสวยๆกันอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้พิกัดอยู่ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ ขนาด หนึ่งไร่สองงาน แปดสิบแปด ตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ยกแปลงเลยนะคะหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะ ราคานี้เจ้าของรวมค่าโอนค่าภาษีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โฉนดที่ดินแปลงนี้พร้อมโอนได้ทันทีเลยนะคะ ไม่ติดภาระใดๆนะคะ ตรงนี้นะคะจะติดเขตอุทยานเขาสามหลั่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ นี่หน้าแปลงที่ดินนะคะ เป็นวิวภูเขานะคะ วิวภูเขาของเรานะคะ เกือบล้อมรอบนะคะ เกือบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ เนี่ย นี่เป็นวิวเขานะคะ แล้วก็ติดถนนคอนกรีตเนาะ ไฟฟ้านะคะ มีอยู่หน้าแปลงของเราเลยนะคะ ไฟฟ้า ไฟฟ้าเนี่ย มีสามเฟสก็ได้นะคะ มีคนขอสามเฟสมาด้วย ประปาก็มีนะคะ ตรงนี้นะคะ แนวเขตอุทยานเขาสามหลั่นนะคะ จะอยู่ตรงนู้นนะคะ ท้ายที่ของเรานะคะ ปลายที่ดินของเรานะคะ เนี่ย หลังต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย อันนี้คือเขตอุทยานนะคะ แต่ของเราเป็นโฉนดถูกต้องเนาะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าโฉนดเราจะมีปัญหาของเราถูกต้อง เพราะว่าที่ดินของเราอ่ะเป็นที่ดินแนวราบนะคะ มีแค่ตรงเขตอุทยานนะคะ ที่จะเป็นความชันนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะก็เราก็สามารถ ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรได้นะคะ เราเคลียร์ริ่งที่มันรกๆนอกเขตที่ดินที่มันเป็นต้นไม้รกๆอ่ะ เราก็สามารถปลูกต้นไม้เพื่อความสวยสวยงามได้เนาะ ใน ซอยของเราถัดไปของเราจากเราเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านอีกเกือบสิบหลังเลยนะคะ เข้าไปนะคะ แล้วตรงพระสังกัจจายด้านนี้นะคะ จะเป็นวัดเขาสำหลั่นนะคะ จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ตรงนี้ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะคะ ตรงนี้ ความสูงจากระดับน้ำทะเล สี่สิบ เมตรเลยค่ะ แล้วก็ที่ดินของเรานะคะ เป็นที่ดินหน้ากว้างๆนะคะ หน้ากว้าง หกสิบ เมตร แนวยาวหรือแนวลึก สี่สิบห้า เมตรเนาะ เป็นที่ดินลูกค้าไม่ต้องถมนะ เป็นที่ดินแบบ ดั้งเดิมเลย ดินแน่นมากๆเลยนะคะ แถวเนี้ยเขา ปลูกทุเรียนกันนะคะ ข้างในเนี่ยมีสวนทุเรียน สวนใหญ่มากๆเลย เขตตรงนี้จะติดต่อกับสระบุรีนะคะ เป็นเขตแนวเขตติดต่อสระบุรี ก็จะมีอุทยานน้ำตกเขาสามหลั่นนะคะ ถ้าถ้าเป็นเขตติดต่อแต่ว่าก็ต้องวิ่งไปอีกไกลพอสมควรเหมือนกัน ถ้าจะไปเที่ยวน้ำตกเขาสามหลั่นนะคะ ตรงนี้จะใกล้น้ำตกกระอางมากกว่าเนาะของตัวนครนายกนะคะ ที่ดินแปลงเล็กๆนะคะเหล่ง มองว่าราคาไม่ถึง สองล้านนะคะ ตรงนี้กำลังพอดีเลย ถ้าเฉลี่ยราคาต่อไร่ก็ประมาณไร่ละหนึ่งล้านบาทนะคะ ราคาเนี้ยยังคุยกับเจ้าของได้นะคะ ก็สามารถต่อรองกันได้นะคะ พาเดินชมนะคะ มันเป็น ที่ เชิงเขาเล็กๆนะคะ เป็นที่สโลปมานิดนึงเนาะ ไม่ได้แบบเป็นเชิงเขาองศาเกินกฎหมายที่กำหนดนะคะ มันถึงเลยออกโฉนดได้ แต่ว่าเขาก็มีหลักหมุดของเขตอุทยานของเขาไว้เรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างถูกต้องนะคะ เพราะว่าเจ้าของที่ดินแปลงนี้ก็เป็น ข้าราชการเนาะ ทำถูกต้องตามกฎหมายหมดเลยนะคะ ตรงนี้ นี่ยิ่งอยู่ข้างหลังแปลงยิ่งสวยนะ หนึ่งไร่สองงานแปดสิบแปดตารางวาค่ะ ครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ลูกค้า คนชาวบ้านแถวนี้ก็ปลูกข้าวโพดกันนะคะ เป็นเหล่งๆก็จะทำบ้านนะคะ ทำบ้านสวนนะ หรือถ้ายังไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ซื้อเก็บไว้นะคะ เก็งกำไรก็ยังเหมาะนะคะ เพราะว่าที่ดิน ราคาที่ ประมาณเนี้ย หาค่อนข้างยากแล้ว ตอนนี้ราคาของตำบลเขาเพิ่มก็ค่อนข้างโดดไปไกลพอสมควร ถ้าเห็นวิวเขาประมาณนี้ มีให้เห็นถึงไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนเนาะ แต่ราคาของแปลงเนี่ยเฉลี่ยไร่ละหนึ่งล้านบาทนะคะ ที่ดินเกือบเกือบสองไร่นะคะ ลักษณะดินก็จะเป็นดินออก อ่า ปนทรายนะคะ ก็ดินแบบนี้ทุเรียนก็ชอบนะ ของเราอยู่เขตตรงนี้นะคะ จนถึงต้นไม้ตรงนี้ หกสิบ เมตร หน้ากว้าง ตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าจะวัดระยะเนาะ ตรงนี้ค่ะ ใกล้กับวัดเขาสำหลั่นนะคะ ที่เหล่งชี้ให้ดูเนี่ย เก้าร้อย เมตรเนาะ วัดเขาเพิ่มนะคะ ตรงถนนสี่เลน สามลงสองบ้านนาแก่งคอยอะค่ะ ห่างจากที่ของเรา สาม กิโลนะคะ อบต.เขาเพิ่ม ห่างจากที่ดินของเรา สี่ กิโล ปตท.ตรงหนองเคี่ยมนะคะ ตรงถนนสี่เลนเนี่ย มีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยห่างจากเรา เจ็ด กิโล เทศบาลบ้านนา ห่างจากที่ดินของเรา สิบหก กิโล โรงพยาบาลนครนายก ห่างจากที่ดินของเรา สามสิบสาม กิโลนะคะ โรงพยาบาลก็จะมีพวกโลตัสนะคะ เป็นในเมืองนะคะ ก็วัดระยะจากโรงพยาบาลได้ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ห่างจากที่ดินของเรา เก้าสิบ กิโลนะคะ ตรงนี้พื้นที่จะเป็นพื้นที่เขตติดต่อกับสระบุรีเลยนะคะ เขาเพิ่ม หากลูกค้านะคะสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะ add ไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากฟังไม่ทันนะคะ ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ